สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณครับ ในช่วงกิตติคนขี้คุยครับผม เมื่อวานผมได้ปล่อยคลิป จุดสังเกต หวยวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไปเนาะมันมีหลายหัวข้อนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยสิมาแยกหัวข้อย่อยนะครับบอกสู่ฟังเนาะ จุดสังเกตหนึ่งนะครับที่ผมบอกไปในคลิปเมื่อวานนี้ก็คือ หวยวันที่หนึ่งนะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ในปีห้าเก้านะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับแล้วก็ปีที่แล้วนี่สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะหลักแสน หลักแสนเป็นเลขเก้าทั้งสามปีเลยนะครับปีห้าเก้าเนาะ ปีหกสอง แล้วก็ปีหกสี่ นะครับ ผมเอาปี ห้าเก้าเป็นหลักนะครับ เลขเก้าติดหลักแสนในปีห้าเก้า พอในปีหกสิบนะครับปีหกสิบนะ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ สามตัวบนออก หก เจ็ด สองนะครับสองตัวล่างออก สี่ สองนะครับ แล้วในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ เลขเก้าก็อยู่หลักแสนเหมือนกันนะครับนะอยู่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งเนาะนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลสามตัวบนนะครับคือ รางวัลที่หนึ่งนั่นแหละนะครับสามตัวบนนะครับก็คือสอง สอง เจ็ด สองตัวล่างก็คือศูนย์ สี่ นะครับ ซึ่ง มันมีจุดสังเกตที่น่าสนใจก็คือถ้าเลขเก้าติดหลักแสนนะครับ ถ้าเลขเก้าติดหลักแสน ตัวที่จะเด่นก็คือ ที่มันเหมือนกันเลยก็คือเลขเจ็ดกับเลขสองกับเลขสี่นะเจ็ด สอง สี่นะครับ เด่นเหมือนกันทั้ง ทั้งสองครั้งเลยนะนะครับปีห้าเก้ามาปีหกศูนย์นะครับนะ หก เจ็ด สองกับสี่ สองนะครับพอปีห้าสองมาปีหกสองมาปีหกสามครับสอง สอง เจ็ดกับศูนย์ สี่ ก็คือเจ็ด สอง สี่ ผมก็เลยมโนเอาเองว่า ถ้าเลขเก้าติดหลักแสน ในปีใดนะครับ ปีถัดไป จะมีเลขเจ็ดเลขสองเลขสี่ติดเด่น ผมมีความมั่นใจว่า หนึ่งในสามตัวนี้มีเด่นแน่นอนตัวหนึ่งนะครับหรือไม่ก็เด่นทั้งสามตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้นะครับ ผมเชื่อว่า สองในสามตัวเด่นแน่นอนนะครับผม โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกัน เจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ